ดีค่ะวันนี้ก็เตรียมผลไม้ไป ปิกนิกนะคะนอกบ้านเราเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเขากันนะคะก็จะเหมือนกับมีอาหารรองท้องอาจจะเป็น snack เล็กๆแล้วก็ผลไม้นี่ขาดไม่ได้นะคะวันนี้น้องก็มีไอเดียดีๆนะคะเราใช้ผลไม้เสียบไม้แบบนี้เลยค่ะก็ เน้นนะคะเน้นว่าช่วง หัวกับท้ายนะคะช่วงท้ายตรงนี้นะให้เน้นเป็นผลไม้เนื้อแข็งนะคะวันนี้หน่องก็ใช้แอปเปิลนะคะส่วนช่วง ด้านในอาจจะเป็นสตรอเบอรี่หรือองุ่นหรือกีวีก็ได้เป็นผลไม้เนื้ออ่อนนะคะก็จะสะดวกในการรับประทานเวลาเราออกไปข้างนอกนะคะเพราะว่าถ้าเราขึ้นเขาเนี่ยเราจะใช้เวลาอย่างน้อยก็คือ ชั่วโมงกว่าที่ขึ้นนะคะ แล้วก็ลงสำหรับทริปที่หน่องจะไปก็จะเป็นทริปที่ ไปกลับประมาณ3ชั่วโมงเศษๆเนาะเราเคยเดินก็คือเดินตลอดทางเดินก็คือแบบว่า ชื่นชมธรรมชาตินะประมาณนั้นก็เราก็จะห่อผลไม้แล้วก็ snack นะคะแบบแห้งๆแบบว่าสะดวกสะดวกนะคะก็เอาไปกินด้วย บนเขานะคะก็ เพื่อเพิ่มพลังงานหลังจากที่เราเดินขึ้นไปแล้วแล้วก็เดินกลับลงมานะคะก็เป็นไอเดียง่ายๆนะคะแล้วก็ ทำได้ไม่ยากนะคะอย่างแอปเปิลก็เน้นว่าก่อนที่จะเสียบไม้เนี่ยปอกแล้วหั่นแล้วเนี่ยให้แช่น้ำเกลือนะคะเขาจะได้ไม่ดำนะ